ทุกคนครับที่ดินแปลงเนี้ยพร้อมลงขายไม้ติดถนนเพชรเกษม อยู่ที่ปากท่อราชบุรีเจ้าของทรัพย์มอบหมายให้ทีมงาน M-Land Property มาทำคลิปนำเสนอขายหานายทุนมาต่อยอดธุรกิจให้ทีครับ ขนาดที่แปลงเนี้ยประมาณ ห้า ไร่นิดๆ ราคาเปิดที่ไร่ละห้าล้านแปดพิกัดอยู่ไม่ไกลจากแยกห้วยชินสี มีโรงเรือนขนาดใหญ่พร้อมมีรั้วรอบขอบชิด ล้อมรอบด้วยวิวภูเขาและก็ทุ่งนา ถ้าถามผมว่าเหมาะจะทำอะไรก็เหมาะได้ทั้งทำหมู่บ้านจัดสรรหรือจะทำพวกธุรกิจวัสดุก่อสร้างแบบนี้ก็ดูเข้าที หรือสนใจจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรเพราะว่าติดถนนหลักและอยู่ใกล้จุดสำคัญ พื้นที่แถบนี้นับวันจะเจริญขึ้นทุกทีครับ ใครสนใจมาดูที่ทักมาบอกเลยนะครับสำหรับพี่ๆนายทุนท่านไหนที่เห็นคลิปนี้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ราชบุรีสมุทรสงครามหรือสมุทรสาคร ถ้าพี่ๆกำลังมองหาทรัพย์ดีๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมุทรสาคร ลองติดต่อมาที่ M-Land Property ของเรา เรามีทรัพย์จำนวนมากเลยครับที่เราดูแลให้อยู่เพื่อถูกใจแปลงไหนเราจะได้มาดีลกันครับ